สวัสดีค่ะ ช่วงนี้นะคะที่เชื่อว่าทุกๆคนเนี่ยก็อยากอยู่ที่บ้านวันนี้นะคะที่ก็จะมีอีกหนึ่งสินค้าหนึ่ง item หนึ่งที่ที่เชื่อว่าแบบรถทุกๆคันควรจะต้องมีติดตั้งไว้อยู่ในรถอยู่แล้วนะคะ ซึ่งสิ่งนั้นก็คือกล้องติดรถยนต์นั่นเองค่ะ หรือว่ากล้องบันทึกนะคะ ตี้ได้มีการทำรีวิวเกี่ยวกับกล้องไว้หลายคลิปแล้วนะคะ หากต้องการย้อนกลับไปดูกดตรงนี้ได้เลยค่ะ แล้วก็ที่เรานะคะ Rocket Sound หลักการสำคัญในการคัดเลือกกล้องนำมาจำหน่ายให้กับลูกค้านะคะ อย่างแรกเนี่ยต้องทนทาน แล้วก็สามารถบันทึกภาพได้คมชัดทั้งกลางวันกลางคืน ติดตั้งแล้วต้องดูสวยงามแบบไม่บังไม่เกะกะ ไม่เกาะแกะกวนใจสำหรับเวลาคนขับรถนะคะ แล้วก็จะต้องมั่นใจได้ว่าเฮ้ยไปทุกๆที่เนี่ยเขาก็ยังบันทึกยังช่วยเราได้อยู่สำหรับตอนนี้นะคะ ที่ที่บอกว่าแต่หลายๆคนเนี่ยอาจจะไม่อยากจะบ้านทางเรา Rocket Sound เราก็เลยมีบริการเสริมค่ะ เป็น Rocket Mobile เพียงคุณต้องการกล้องนะคะ เราก็จะมีทีมงานไปหาคุณถึงบ้านแล้วก็ติดตั้งให้คุณเรียบร้อยเลยค่ะ ทีมงานของเราทุกคนนะคะ ก็ปลอดภัยค่ะ ทุกๆคนเวลาก่อนออกเราก็จะมีการใส่แมสทุกๆคนเนี่ยมั่นใจได้เลยว่าเราจะมีการวัดอุณหภูมิไม่มีไข้ปลอดภัยแน่นอนค่ะ ในส่วนของการติดตั้งนะคะ ก่อนการติดตั้งทุกๆ ครั้งเลย เราก็จะมีการคลุมเบาะเพื่อป้องกัน protection เบาะของคุณนะคะ และเมื่อติดตั้งเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมีการเช็ดทำความสะอาด แล้วก็สเปรย์สำหรับฆ่าเชื้อภายในรถของคุณด้วยค่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะกล้องของเราที่แนะนำก็จะเป็นแบรนด์ของ Digital Research ค่ะ รุ่นที่แนะนำหลักๆเลยก็จะมีทั้งหมด 3 รุ่นนะคะ ตัวรุ่นใหญ่สุดของเรานะคะ ก็คือรุ่น 8502W สามารถบันทึกภาพได้คมชัดทั้งด้านหน้า แล้วก็ด้านหลังติดตั้งได้เรียบร้อย แล้วก็ยังสามารถเชื่อมต่อ Wi-Fi กับสมาร์ทโฟนนำภาพมา playback ย้อนหลังได้ด้วย รุ่นรองนะคะก็จะเป็นรุ่น 7800W ตัวนี้เนี่ยจะสามารถบันทึกภาพได้ด้านหน้าด้านเดียว หากใครไม่ต้องการบันทึกภาพด้านหลัง ตัวนี้ก็ถือว่าโอเคตอบโจทย์ได้อย่างดีเลยค่ะ แล้วก็ยังสามารถเชื่อมต่อ Wi-Fi กับสมาร์ทโฟนได้ด้วย ถัดมารุ่นสุดท้ายก็จะเป็นรุ่นน้องของเราหรือว่าตัวเล็กก็คือจะเป็นรุ่น 6800W ตัวนี้ก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่ราคาย่อมเยาแล้วก็จับต้องได้มากๆเลยค่ะสำหรับตอนนี้ค่ะก็เป็นช่วงที่แบบจัดชุดโปรโมชั่นแบบปัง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 มากเลย ใครที่แบบว่าสนใจปกติการติดตั้งนอกสถานที่เราก็จะมีค่าบริการเพิ่มเติมนะคะ แต่ว่าสำหรับช่วงนี้นะคะ จนถึงสิ้นเดือนเมษายนเลย เราก็จะไปติดตั้งให้คุณนอกสถานที่แบบไม่มีบริการเพิ่มเติมค่ะ หากใครต้องการผ่อนนะคะ สั่งจองมากับทางร้าน Rocket Sound ก็สามารถผ่อน 0% ได้นานถึง 6 เดือนเลย แต่ว่าหากคุณที่เป็นคนที่ชอบช็อปผ่านออนไลน์อย่าง Lazada อยู่แล้วนะคะ ตอนนี้ทางเรา Rocket Sound มีการจัดโปรโมชั่นกับ Lazada สามารถผ่อน 0% ฟรีได้นานถึง 10 เดือนเลยค่ะ ก็สามารถกดตามลิงก์ข้างล่างแล้วก็สั่งจองได้เลยนะคะ ชอบอะไรยังไงหรือว่าสนใจเนี่ยสั่งจองไว้ก่อนได้เลยนะ ต้องบอกว่าดีลเนี้ยเนี่ยพิเศษมากๆ แล้วก็ไม่เคยจัดโปรโมชั่นพิเศษสุดๆ ขนาดนี้มาก่อนเลย แล้วก็เป็นอีก item หนึ่งที่เรียกว่ารถทุกคันจะต้องมีแล้วก็สำหรับแบรนด์นี้นะคะ Digital Research เนี่ยเชื่อถือได้แน่นอนว่าของเขาเนี่ยคุณภาพดีจริงๆค่ะ ชอบยังไงนะคะ กด subscribe ให้ดีนิดนึงนะที่ก็จะมีดีลดีๆ แล้วก็อะไรดีๆมาฝากไหมค่ะ วันนี้ไปก่อน บ๊ายบายค่ะ